นี่ กินเหมือนไอ้นี่เลยน้ำไอ้ที่มันทำขนมจีน
<laughs> ก็ขนมจีนน้ำยามันใส่กระชายไง ขมไหม
ครับก็สวัสดีท่านทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอันนี้จะเป็น คุณพีอัปเดตสำหรับเดือน ครึ่งปีหลังนะครับของปี 2021 จริงๆไม่ใช่ครึ่งปีหลังหรอกเพราะว่าล่าสุดมันเป็นรอบเดือนกุมภาพันธ์มีคุณพีอัปเดตไปรอบหนึ่งนะอันนี้ก็เหมือนเป็นรายการพูดคุยนะครับว่าผ่านมา 6 เดือนน่ะผม รู้สึกไงบ้างแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับเหมือนโหลดให้ตัวเองฟังแล้วกันนะครับ ช่วงต้นปีเนี่ยผมได้พูดไปนะครับว่าผมน่ะค่อนข้างอินกับเรื่องการลงทุนแล้วก็ศึกษามาค่อนข้างมากนะครับ แต่เนี่ยผ่านมา 6 เดือนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นเลยนะเอาตามจริงก็คือ พอร์ตลงทุนเนี่ยถ้าวัดเป็นจำนวนเงินคือขึ้นมาน้อยมากนะครับ ผม มันคือ เวลาเราโฟกัสอะไรบางอย่างนะครับ มันก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินหลัก 21 วันที่ต้องทำต่อเนื่องไป21 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็มีพยายามจะเรียนรู้เรื่องการลงทุน ดูคลิปวิดีโอ YouTube อ่านหนังสืออย่างเงี้ยครับแต่ทำได้ไม่เคยติดต่อกันเกิน7วันเลยนะครับ ไม่เคยเลย สาเหตุหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่า ชีวิตนะครับเรามีหลายด้านมากนะครับชีวิตเรามีเรื่องการงานเรามีเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนกับครอบครัวหรือบางคนมีแฟนนะครับก็มีต้องจัดการความสัมพันธ์เหล่านั้นนะครับซึ่งบางทีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นเหมือน อุปสรรคเล็กๆที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ แต่ผมว่านี่คือความท้าทายแล้วก็ความยากของการเป็นผู้ใหญ่นะครับผมเชื่อว่าเมื่อเราโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีสิ่งที่ต้องจัดการเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องงานเนี่ยแน่นอนเราโตขึ้นตำแหน่งเราสูงขึ้น ความรับผิดชอบเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันก็แปรผันตรงกับเงินเดือนนั่นแหละอันนี้ผมเพิ่งเริ่มทำงานมา3 ปีนะปี2ปี3ปีนะครับมันก็ ไม่ได้ว่าเรามีความรับผิดชอบมากขนาดนั้นแต่ว่าเป็นเพราะเราเองนี่แหละที่ยังเด็กนะครับจัดการชีวิตตัวเองได้ไม่ดียังไม่ดีในมุมมองผมเองนะ หลายๆครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผมไปไม่ถึงจุดที่ผมต้องการอย่างเช่นช่วงต้นปีเนี่ยผมทำพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ Envi Topics ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้อัดมา6 เดือนแล้วครึ่งปี หลายเดือนเกือบครึ่งปีแล้วครับ ล่าสุดน่าจะเป็นช่วงเดือนมีนามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็นานนานมากๆนะครับ อยากจะกลับไปทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเหนื่อยไปหมดเลยนะครับ ช่วงเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมา การบริหารความสัมพันธ์ การทำงาน แล้วก็การลงทุน การบริหาร คือจริงๆ แล้วการลงทุนเนี่ย มันค่อนข้างขัดแย้งกับ passion ส่วนตัวของผมนะ คือบางคนเนี่ยเขาหวังลงทุน เราก็ไปฟังมาเยอะนะครับ การลงทุนเพื่อความ คือแต่ผมสรุปจาก 6 เดือนที่ผ่านมาเลยนะ ช่วงต้นปีเนี่ยผมต้องการลงทุนให้เกิดความมั่งคั่ง หมายความว่าอยากจะรวยจากการลงทุนนะครับ ก็มีหลายคนที่รวยจากการลงทุนได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรวยจากการลงทุน อันนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับ คนที่เข้ามาศึกษาเรื่องการลงทุนใหม่ๆ อาจจะหลงไปกับสิ่งเหล่านี้ว่าเขาพอร์ตโตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ พลิกชีวิตนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงนะครับว่า สิ่งที่เขาได้มามันไม่ได้ง่ายนะครับ มันใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามสูงมาก การที่ผมจะไปศึกษาแค่ช่วงหลักเดือนหรือหลักปีเนี่ย เทียบกับความพยายามที่เขาทำแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราคาดหวัง ผลลัพธ์ให้มันไปถึงจุดนั้นอ่ะมันไม่ได้เร็วไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะนี่ผมเข้าใจนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ย จากประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็คนที่เขาได้เนี่ยเขาต้องทุ่มเทจริง ๆ ก็คือชีวิตเขาเนี่ย จะว่าไงบางคนก็บอกว่าwork life balance คือจริงๆแล้วมันต้อง balance ทุกอย่าง แต่ว่าคนที่สำเร็จจริงๆอ่ะสังเกตได้นะครับ ไม่มี balance หรอกครับ คนที่สำเร็จจริงๆ น้อยมากที่จะ balance เขาต้องยอมเสียสละบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างไปนะแน่นอน ซึ่ง ผมอ่ะไม่ยอมเสีย ผมพยายามจะ แบกทุกอย่างไปพร้อมๆกันเนี่ย ถ้าทำได้มันจะเป็นชีวิตที่ perfect สำหรับผมนะ ผมต้องการอย่างนั้น มีคลิป YouTube ลงทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2คลิปอย่างเงี้ย หรือมา stream เกม stream เกม ผมตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมาแบบ ก็เหมือนเล่นเกมไปด้วยคุยกับคนดูไปด้วย จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ จริงๆแล้วมันใช้ energy สูงเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดู คือมีคนดูอ่ะก็ต้องคุยกับคนดู อันนี้ก็ผมว่าผมไม่ค่อยติด แต่ energy ที่เสียไปคือ ความคาดหวังมากกว่าบางทีเรา stream ไปเนี่ยคนดู0คน คนดู1คนเนี้ย ผมเข้าใจนะมันไม่ได้ง่ายหรอกที่จะทำให้มีคนดูหรือว่าเราโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นมา แต่ มันเป็นเขาเรียกอะไรมันกระทบต่อจิตใจ แล้วก็มันดูดพลังงานของเราไปนะครับ เวลาเนี่ยต้องมาเปิดไฟนั่งหน้ากล้อง stream เล่นเกมให้อย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างเสียพลังงาน ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบถ่ายวิดีโอ หรือว่าชอบคุยกับคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยมันใช้ energy ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะไม่ได้เหมาะ บางคนเขาเหมาะครับ เขาสามารถทำอย่างนี้ได้ยาวๆเลยไม่เหนื่อย แต่สำหรับผมเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ พยายามจะทำคือมันไม่ได้เหนื่อยมาก แต่ว่ามันเหนื่อยสะสมครับ เราเลิกงานทำงานแล้วก็มาทำนี้ต่อ พอคิดแล้วก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ความจริงก็คือ ผมต้องแบ่งเวลาช่วงเลิกงานเนี่ยไปออกกำลังกายบ้าง ไปอ่านหนังสือบ้าง กินข้าว และยังมีส่วนอื่นๆอีกที่ต้องทำนะครับ บางคนต้องทำงานบ้าน ถูบ้าน กวาดบ้าน ล้างจาน ซักเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ มันใช้เวลาหมดเลยครับแล้วเราเลิกงานเนี่ยมันพอมัน work from home นะครับ มันบางมากเลยครับเส้นกั้นระหว่างเวลาเลิกงานกับเวลาทำงานนะครับ ทุกอย่างมันเลยมารุมกันหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ผมจัดการไม่ได้เลยนะครับ ในช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ 2020 เนี่ย มีช่วงที่ เลิกงานได้ตรงเวลาออกกำลังกายอ่านหนังสือบริหารความสัมพันธ์ใช้คำนี้นะคุยกับพ่อแม่คุยกับพี่น้องคุยกับเพื่อนคุยกับคนที่เราจีบอยู่อย่างเงี้ยครับคือมันใช้เวลานะครับ และบางทีมันไม่ได้เป็นแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงครับบางทีมันยาวกว่านั้น ซึ่งผมก็เข้าใจว่าทุกคนต้องเจอแบบนี้นะครับใครที่สามารถบริหารได้จริงๆแล้วมันคือการบริหารเวลาครับผมว่าต้องถูกจัดสรรให้กับ เรื่องต่างๆในชีวิตพรุ่งนี้ผมก็จะอายุ26ปีแล้วนะครับไม่ใช่พรุ่งนี้สิถ้าคลิปนี้ลงก็คงเป็นวันนี้เนาะ ก็จะอายุ26ปีแล้วนะครับก็26ปี ตอนผมมันก็ค่อนข้าง โตแล้วอะแต่ว่าผมยังรู้สึกว่าผมยังจัดการอะไรได้ไม่ดีเท่าที่เด็กที่คนอายุ26ควรจะทำได้เลยครับ ก็หวังว่า ในครั้งหน้าที่เจอกันนะครับอัปเดตในปีน่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี2022เนี่ย น่าจะมีอะไรดีขึ้นนะครับระหว่างนี้ผมก็จะพยายามนำบทเรียนจากที่ผ่านมาปรับปรุงในปัจจุบันให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับ บางอย่างมันก็เป็นการลงทุนผมเข้าใจนะครับการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวนะเป็นเรื่องของ เอาเวลาไปลงทุน ความสัมพันธ์นี่เห็นชัดนะครับเวลาเราตามจีบใครสักคนหนึ่งให้เวลากับเขาเยอะเพราะว่าผมเชื่อว่ามันสำคัญกับความสัมพันธ์นะครับแต่ผมไม่ได้เสียใจนะ ก็สิ่งที่ผมทำที่ผ่านมามันก็ส่งผลให้เกิดทุกวันนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ยผมต้องมาจัดการให้มัน ทำยังไงให้มันไปควบคู่ไปได้ทั้งสองอย่าง ก็อยากจะเชียร์ให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องเลือกแบบนี้นะไม่ต้องเลือกว่ายังไงแต่ว่าอยากให้จัดเวลาแล้วก็เลือกสิ่งจัด priority ของชีวิตว่าช่วงนี้เราอยากได้อะไรอย่าเปรียบเทียบคนอื่นมากเกินไปการเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันไม่มีใครเปรียบเทียบกันได้ 100% หรอก เราเปรียบเทียบได้กับตัวเองเท่านั้นแหละ ตัวเองในปีนี้ตัวเองในปีที่แล้ว ต่างกันไหมอันนี้คือผมว่าสำคัญกว่านะครับซึ่งผมมานั่งคิดดูเนี่ย ผมในวัย25กับผมในวัย26เนี่ยไม่ต่างกันมากเลยแต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยคือเรื่องของความเข้าใจว่าบางทีเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้กำหนดมาให้ประสบความสำเร็จทุกคนก็ไม่ได้กำหนดมาให้รวย ทุกคนมีแนวทางการเดินการใช้ชีวิตของตัวเองซึ่งผมเคารพทุกๆคน ไม่เคยจะไปตัดสินใครเลยว่าเราเจ๋งกว่าหรือเขาเจ๋งกว่าเขาเจ๋งกว่าอันนี้ก็มันมีอยู่แล้วมันคิดอยู่แล้วล่ะเราอยากจะเป็นเหมือนเขาแต่เราเป็นเหมือนเขาไม่ได้หรอกเราได้แค่พยายาม ทำให้เป็นเหมือนเขา แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดเราพยายามมากพอนะครับเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากพอเนี่ย อันเนี้ย จะเป็นแรงผลักทำให้เราประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งใจได้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับแนวคิดอะไรบางอย่างจากผมไปนะครับผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ประสบการณ์ชีวิตมากมายหรือ แข็งกล้าพอที่จะสอนคนอื่นได้หรอกแต่ก็อันนี้ผมอัดคลิปไว้สอนตัวเอง แล้วผมก็จะมานั่งดูในวัยที่ผม อายุ 27 28 29 30 ว่าเอ้ยเนี่ยตอนนี้ผม 26 P เวอร์ชันอายุ 26 คิดแบบนี้ มันก็น่าจะสนุกดีนะครับว่าเรามานั่งย้อนดูตัวเองทุกๆ 6 เดือนหรือทุก1ปี นี้ก็อาจวันที่ 7 สิงหา 2564 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมว่าหนักกว่าปี 2020 นะ ในสถานการณ์โควิด ช่วงนี้ของไทยนี่คนติดเชื้อกัน 20,000 กว่าคนต่อวันนะครับ หนักที่สุดในที่เกิดโควิดมาเลย ก็น่าจะยาวๆนะครับสำหรับโควิดในประเทศไทย ก็วันนี้มีม็อบด้วย ผมก็อยากไปมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมฉีดซีโนแวค แล้วมันก็กันอะไรไม่ได้เลย ทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับ อยากไปม็อบ แต่ติดโควิด <laughs> กลัวติดโควิดนะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ที่บ้านด้วยไงที่คุณแม่อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่อยากให้ ท่านได้รับความเสี่ยงมากมายเพิ่มเติมนะครับ ทุกวันนี้แม่ไปจ่ายตลาดก็เสี่ยงอยู่แล้ว ผมก็รู้ผมก็กลัวจริงๆแล้ว <laughs> โอเค พูดว่นเวอร์นะครับ ผมขอตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ คุณพีอัพเดตในปี 2022 นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย